หมากก่อหรือเกาลัดอีสานค่ะ โอ้ย มื้อนี้จั่งแม่นโชคดีหลาย ไปบ้านน้องหน่อยค่ะ ไปบ้านน้องหน่อย พอดีแม่น้องหน่อยน่ะ เก็บหมากก่อ เก็บเอาไว้หลายวันแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้มีโอกาสเอามากิน วันนี้โชคดีมากๆ เลย เคยเห็นตั้งแต่น้อยๆ ได้ไปเก็บพร้อม ก่อนที่จะกินได้ต้องเอาไปต้มให้มันสุกก่อนนะคะ สุกแล้วก็หาอุปกรณ์มาเลยค่ะ เขียงกับมีดค่ะ
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้อันนี้
แม่ แม่มาซิมแม่บักกอน่ะ เคยกินบ่บักกอน่ะ
ไม่เคยค่ะ
ชยา
ลองชิมดู
เก็บของหรือยัง
อ๋อ มันก็เป็นจังซี่
เลโก้จะกลับแล้วนะ เลโก้จะกลับไปนอน
เปลือกมันแข็งๆ เปลือกแข็งๆ
มันจะพุคือจั่งอันมะเกาลัดนะแม่
บ่ มันอาจจะเหี่ยวก็ได้ เนม
อันนี้เพิ่นเก็บมาโดนแล้ว
โดนแล้ว
อ๋อ
มันก็เลยเสีย
เออ เพิ่นเก็บมาโดนแล้ว
มันก็เลยแห้ง
หากินยากเด้อนี่ ผลไม้พื้นบ้าน มันบ่ค่อยมีแล้ว อันนี้หน่วย
ต้มจักนาทีก่อนดิแม่
ต้ม
หน่วยสมบูรณ์ลองเบิ่งดู
15 นาที
บักกอ บักกอ เป็นผลไม้หายากนะคะ สมัยนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ
เนาะ
มันต้นสูงต้นใหญ่กว่านี้แม่
ต้นสูงเนาะ
ก็คือต้นบักบกนะ
จวนบอก
เคยกินไหนล่ะ เกิดมาน่ะ
น้องเนมเคยกินเหรอ
ไม่
น้องเนมน่ะ
น้องเนมเป็นไทยในเมือง
เคยกินแต่บักบก
น้องเนมเป็นไทยในเมือง
น้องเนมเป็นไทยในเมืองอะ
เออ เนมเป็นไทยในเมือง
เคยกินแต่บักบก
ขอบคุณคุณแม่ของน้องหน่อยมากๆ เลยนะคะ ที่มีหมากก่อไว้ให้กินค่ะ ได้กินแล้วนึกถึงสมัยตอนที่เป็นเด็กค่ะ ขอบคุณมากค่ะ